แดดแดดพี่น้อง ทักทายสบายดีกันอีกคลิปพี่น้อง เอาอันหมวกลงไปให้ผัวก่อน เพื่อเห็ดกินกินข้าวแล้วก็จนสิบโมงครึ่งป้าดโธ่ ท่านได้ไปซื้อแพบมาสักเครื่องซ้ำ ลงไปเบิ่งผัวดำนาก่อนพี่น้อง ถ่ายคลิปผัวดำนาครั้งแรกของปีก่อนเด้อ เอวแข็งกระเดกกระเดอยู่นี่นะไปก้มหาเฮ็ดซื่อๆนะ โอ้ย คุณโน เจ้าแค่ท้องเด้อเจ้าบ่ได้ป่วย จะบ่เห็นบ่ขอยนอนป่วยเป็นเดือนสองเดือนนะ จะบ่เห็นบ่ ทั้งท้องทั้งป่วย เออแค่ท้องซื่อบ่ป่วยนะมันโอเค แต่มันทั้งท้องและทั้งป่วยนี่ตี้มันสิตาย พอมาเลยศูนย์ สิเฮ็ดหยังบ่ได้ เออ หลังจากข่อยลุกมาได้ข่อยมีเหือมีแห้งก็เศร้าแพ้เลยไข้แพ้ดีขึ้นนะข่อยก็ เฮ็ดหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำล้างถ้วยล้างบ่วงแต่ข่อยบ่ได้ถ่ายคลิปลงให้พวกเจ้าเบิ่ง บอกขอบอกขอโทษเด้อพี่น้องว่าพวกเจ้าเมื่อกี้นี้มันคือรวม ให้เจ้าเบิ่ง อืม ขอโทษเด้อรวมไปเมื่อกี้นี้บอกเฉพาะคนเม่นนั่นแหละ ขอเฉพาะแต่คอมเมนต์นั่นแหละ หึน เอาหมวกนี่เฮ้ย ป้า <laughs> บักจอย
ช่วยเองเป็นลมเลยเฮ้ย
<laughs> ตัวบ้าอีกเว้ย
สบายดีพี่น้อง
ตัวบ้าอีกบ่ผู้ช่วยนี่
พ่อพ่อจะหนีเองเนี่ยเป็นลมแห้งแล้วนี่นะ
ยาดำแล้ว
<laughs>
เองยันห้ามสุดเลยนี่ผู้ช่วยในวันนี้
เป็นอะไร
หมดน้ำมันเลยยาเลย
เบิ้ลน้ำมันละสิยาละชุม โอ้
มีเงินซื้อน้ำมันได้เงินอยู่ได้กี่ดำ
ยังแต่ลองนี้บ่สู้ยังแต่ในนี่นี่
ตอนอาหารตาม
เฮ้ยยายไปหาหมอมามึงหัวเบิดเท่าใด หกแสนหาพี่ฮีแม่ว่าเขาเอาเงินกูแล้วอะ <laughs> จังเล็กกับพ่อคือเก่าหัวแล้วเอากะโพดนะโพแล้ววะ หกแสนหาฮ่าตัวโพดโพอีหลีโลโนสู
กูไปกินแซ่บ
ยังเกาะกะ ผัดว่า เสื้อกันให้พ่อไอ้หมูพาไปเลยเด้เอาเฮ้ยเอาหมวกนี่
เอามาลงมาหมวก
<laughs>
เขาคือบอกลงมา
สบายดีสบายดีพี่น้อง
เป็นไรเมื่อยบ่
โอ้
เอาบ่ขอลงไปดำน้ำ
มาบ่เอาน้ำเย็นลงมากินแม่จากบาท
ว้าน้ำเย็นแล้วกระตุกกระติก
เออหนาน้ำก้อนเขาก็มี
เดี๋ยวหาย่างปลาเนี่ย
อืมมาสำนีก็ได้ใส่สำนีก็มีแห้งได้ผัวนะ
แห้งเลยโลมีแห้ง
มีแห้งแล้วได้ใส่เมียนะ
เราไปในประชองนี่บ่อยแม่
เออไปในปากซองนี่แล้ว
มัน
คลินิกทางนอกคันได้จ้อยใกล้ตลาดบ่อนข่อยว่าสิพาเจ้าแวบางหันนั่นเด้
ตลาดนอกพี่นะ
เออบ่อนเอาอีพอไปบางหันน่ะ
มันเคยแว่แหละ
เออ
ทางแวะเพื่อนเขานะ
เออ เจ้าพวกขึ้นก็หมองแล้วอ่ะ
เนี่ยบุทางมาก่อนเท่าไรเนี่ยบุทาง
<laughs>
เจ้าเข้าไปเลยทางมาเท่าไรที่นี่
อ่ะเฮ้ยเอามากินนะ อ้าวอย่างหน่อยกะ บ่ได้ลงดำน้ำกับมาเอาน้ำมาพวกกิน
แห้งนะ
เอฟ ซี สิว่าแหละเกิดเป็นมือแต่ก้าวบ่ได้ยากลงมาถ่ายคลิปพัวมาดำผมมาถ่ายคลิป
คนทำยาก
แม่นพี่น้องเอ้ย
ขายนะแม่
ใครอีกโอ้ยไม่ป้อนบ่เฮ้ย
กดเอาแล้ว
ขายขายออกขายออก
มาพี่สิเขากดให้ มามาก่อนสิป้อนมามันยากไร
ดำช่องให้ก็พาขึ้นดอก
โทรศัพท์อัน
เออโทรศัพท์เจ้าแหละอันนี้นะ
ดำช่องซ้ำให้ก็พาขึ้นดอกนี่ มดน้ำมันยาดอก
อืมเขาว่าโอ้ยเป็นน้ำพัวกูมานี่ว่าเบิดน้ำเมืองน้ำมันย้อนนี่นะ ขึ้นได้เฮ้ยเขาบ่มีน้ำมันดำแหละเป็นยำเจ้าลงมาดำนี่
หมดน้ำมันเลยเด้
ป้าคัดเบิดแข้งเบิดขาหลับเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็หายห้องท้องแตกพัวบีบแข้งบีแข้งให้อยู่ อิ่มบ่ อิ่มบ่
พอพอพอ
อย่ากินน้ำลายมันแดด แอลแข็งกระเดกระเดอยู่นี่นะ ท่านได้สักหอดเครื่อง
น้ำเย็นลายจะเจ็บหัว
ฮะ
น้ำเย็นลายจะเจ็บหัวว่ะ
ห่วย
ไม่ได้กินน้ำเย็นกระโดดไปเลย
เฮ้ยบีบออกไว้ให้เองหน่อยเฮ้ย
หมูน่ะก็ช่วยโอกาสได้ใส่อีก
มันพอดีอัน
หลับลูกมึงบ่นอนหลับ อีสมกุ้มนอนอยู่นะมันหลินเซยกูขึ้นไปมันกลัวแขกแขกใส่กูกลัวมึงจะมาหัวใส่กูหมดว่ะ เออ นั่งหลินเซย กูก็ว่าปวดแข้งปวดขาเด้คัดขาแหละ
นาคือบ่ยกไปหาเฮ็ดที่บ้านจะได้เฮ็ด
โอ้ยหมูเดียวหันแล้ว
ถ้าปล่อยให้เราก็เศร้า
<laughs> ลูกเคยกะ นี่แต่ผู้คักคัก
มันติดของ
เฮ้ย
หาเหตุ
เขาว่าคุณโน่เจ้าแค่ท้องเจ้าบ่ได้ป่วยเสียดยังบ่ได้เขาว่า เอฟ ซี ว่ามึงตอบให้กูดู <laughs> ป่วยซื่อนะมันไข้อยู่บ่ได้ป่วยซื่อนะท้องซื่อนะมันไข้อยู่แม่นบ่เอ้ย ทั้งท้องทั้งป่วยนี่ได้สาวเป็นอะไร
แห้งได้สำนีกัน
แข็งอะได้สู้สำนันกะ
เอ้าแขกแล้วฉันบอก
กูเห็นถาแหละ
โอ้ไปดำหน้าประบิดนี่ให้คะแนน แล้วฉันบ่
เอฟซี ว่าเป็นหยังคือบ่ดำหน้าเสือน้องตอบให้กูแน่ กูบ่อยากสิตอบ
เฮ็ดได้ก็เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เฮ็ด
มันก็มีหน่อยคนที่เขาจะเข้าใจพี่น้องเลย ก็ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เข้าใจเห็นแหละเนาะ บ่แม่นเฮาก็บ่แม่นสิบัน บ่เคยถือผ้าดอก ถือผ้านางหมู่เห็นกระติกแล้วเฮ็ดอยู่กุนกุนเออเป็นหยังเฮาจังบ่เฮ็ดบ่ แต่กี้เนาะตั้งแต่ถือผ้านางหมู่เฮาเฮ็ดได้แม่นบ่เฮาก็เฮ็ดขี่รถก็ขี่ไปหันก็ไปไปไสก็ไปเฮ็ด ผันเม่นมาได้เฮ้ย อืม บ่ห่วงลูกในท้องสั่นซี่ได้ เว้าไปได้บัดนี้
นั่งพักผ่อนก่อนที่มามันไง
มีอันมีประสบการณ์มาแล้ว
เย็นในคอยนะ
เอา
ตั้งแต่นางหมู่นะเฮ็ดหลาย
คอยยังกินด้วยซ้ำที่จอกเลย
เฮ็ดได้นะเฮ็ดจน
นะฮะไปกินจอกเดียวแต่เช้า
เฮ็ดจนท่วงเฮ็ดจนหาย
สามสี่จอกเลยคน
บ่เพื่อกันบัดอันนี้เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าขี้เกียจ
น้ำนี่บ่ทันดอกน้ำ
บัดอันนี้บัด ขี้เกียจเพราะว่าอ้าว
มัดผู้ให้เทิงผู้
จักเสียให้เอานั่นได้ดีเฮาก็คิดเห็นอันประสบการณ์ที่พานางหมู่นั่นแหละคิดว่าเออ
สั้นในของ
เฮ็ดบ่ได้แล้วก็บ่เฮ็ดว่ะ คิดเห็นว่าถ้าเฮ็ดไปก็ เอฟ ซี สิเม่นอีกว่าบ่ห่วงลูกไม่ท้องซั่นซี่อีกคือตอนนางหมู่ สรุปว่าบ่มีนั่นนี่จักอย่างเนาะเฮ็ดก็ผิดบ่เฮ็ดก็ผิด
มันเอามัน
บ่มี
มันกะ
ซุ่มๆขี้เกียจมาให้กูแหน่ซุ่ม
พี่เจ็บหน่อย
บ่มีประมาณได้เลย
จิงจก จิงจก
บ่มีบทเลย
มันห้องกระเดดก้าวได้อยู่ได้
บาง
อืมหากันเด้อ
<laughs> บางกูลงมานี้ อื้อสิไปซื้อแผบได้นี่
ยังไม่ได้ซักอยู่เครื่องนะ
ย่างขอยหาก็กินข้าวแล้วนี่ข้อยก็ลงคลิปแล้วนี่ข้อยก็ย่างลงมานี่
เอ้ยสมมาดำแข็ง
อีสมใบกลัว
อืมเชื่อว่าก็ห่อก็แม่
โอ้ยเนาะเฮ้ย <laughs>
จักคนล่างเธอยังมือพุ่นละ
เอาอยากล้างเฮ้ยเนาะ
จักเอาก็คงบ่จักมันเห็ดนะ
แค้นใจป่ะแม่
ตลกตลก <laughs> บ่ตลก
<laughs>
กล้ามันน่ะ
เฮ้ยเอ้ยส่งขายาวบอกว่าส่งขายาวกับบ่ใส่
ถือถือกล้าย่อง
ถือก็ไปถือการกูลงมาดึงมันให้ต้นนี้นะหากมันยาวมันหยุ่งกันนะมันดำมันจะมันกล้าจักมือแล้ววะจ๊ะ
อื ม เพิ่นอยากใส่น้อยได้หาเนาะ
หินนั่น
อยากลงไปดำน้ำเขาจะสิขาดเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ่ได้
บ่แล้วมันง่ายทงหนึ่งอยู่เทิง
ยังเด็กน้อยจักอีพ่อบ่เอาไปกิน
บ่ได้เก็บปาก
ได้บางลำไยอะไรก็หอคุณห้าเอื้อ
ย่างลงมาสำนี้ก็
จึงขึ้นไปนี่ไปห้าลูกด้วย
ฮ้อนสิเป็นอันอื่นแล้วนี่
ไปหาที่ไหน
เอาโทรศัพท์มันมาสาบ
เกือบมาบ่ได้เฮ้ยกูไปหาเฮ็ด <laughs> กูกูสิมาฮอดบ่กู
หมูใหญ่บ่
เออหมู่ใหญ่ตลาดได้มาเก็บนำ
อืมเราคือเห็น
เราว่าเราสิลงมาเบิ่งอยู่แล้วว่าเฮ็ดนี่มันต้องออกงานนี้แล้วอ่ะ
อืม
เราก็ว่าไว้นั่นแหละ
บ่
อืม
มันเคยออกเขาเคยได้
เคยออกกับ
น้าอันกกน้ำพี่มันบ่เฮ้ย
เออกงน้ำพิมานทางเขาเหือนประตูหัวเราหั่นแล้ว
มองเองคุดจีหลอดน่ะเหรอบ่
เออ
แค่นั้นนะ
อืม เพิ่นมามาลากเฮ็ดกูเลยเพิ่นว่าได้ <laughs>
เห็นเจ้าเก็บนั่นแหละเราอย่างๆนั่น
ไปแปลนน่ะ
บ่ได้แปลนปานใด
เฮ็ดปวกน้อยบ่
คนละภาคหัวกับอุ่มน้ำคลองหั่นน่ะดอนเดียวน่ะเออเฮ็ดปวก
เฮ็ดปวกน้อยบ่
นั่นแหละยังว่าดอนตัน
น้อย อืม
เออดอนหลุมลงมาทางนี้อะ
บ่แซ่บ
เออ
บ่แซ่บเท่าเป็ดดอก
อันเพิ่นเก็บกูเก็บกูว่าเพิ่นก็บ่อยากกล้าเก็บกูว่าเก็บอันนั้นแม่อยากแกงนี่นะเพิ่นน่ะกูว่าเก็บเอาโลดเก็บนำกันโลดกูว่า กูก็ลี่ได้แล้วก็เห็นนะกูหันเราเฮ็ดคือเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหยังไม้ไม้เพิ่น
นี่ยังอื้ออื้อโดน
บ่เพิ่นก็คายหัวออกมาเพิ่นก็บ่บ่ปิดหลังบ่ปิดหน้ามาใส่กูอีกได้เพิ่นปิดหน้ามาเพิ่น
เราย่างมากจะมาเด้อขอเฮ็ดธุระวะนี่
กูก็จั่วเพิ่นเอ้ยเพิ่นก็ตื่นอีกได้ ยังบ่ทันน้ำซะบ่นี่นะ
เป็นมากเป็นไง แล้วให้ได้นะทำประทานกัน
โอ้กกขาวงามขึ้นเด้อบ่แม่นได้ปักลงเลิกได้ ป้าแดดเอาอีหลี
น้ำหนูบ่ต้องห่วงนะบัดนี้กันฮอดกันวิทย์ซองให้ขึ้นนี่นะบ่ดูแต่พุ่นมาเอาน้องของหมูอย่างเดียว จบเลย
กูขึ้นงอกูสิปวดบี้แข้งอีก
ให้มันทันอยู่ซองให้สามให้ หมดน้ำมันก่อนแล้ว
เจ้าก็ปักทำให้มันคุ้งเลยกว่า
ปักเลย
คันแม่นขับรถซ่อนอีแม่ไปได้นี่กูไปน้ำเล่าแล้วกูก็อยากไปกวดเลย ซ่อนรถขับรถไปครึ่งแล้วอีกสินักเข้าไปอีกพาพาเราล้มอีกเพิ่นยังเว้นอีก <laughs> บ่ล้มดอกมันหักสิเมื่อยติขับรถครึ่งกลับไปกลับมา ขับไปได้อยู่หักไปไกลบ่ได้พี่น้องพอไปจอกๆแจกๆนำมันนี่แหละ เป็นไปได้ก็อยากแข็งแห้งพู้นแหละ บ่อยากหันมาเป็นปลาปอแปะเป็นขี้ปากคนแถวนี้ดอกเนาะ
จักเดือนละเฮ้ย
ว่าเขาเดือนที่หาแล้วนี่นะ
เดือนที่หานะยังบ่ได้เศร้าเมื่อยอยู่เฮ็ดได้สิมีแห้งเบ่งบาด
ก็จังหวะนี้แล้ว
โอ้คือข้าวสิคือ
น้ำ น้ำหนักก็ยังบ่ได้ได้ ก็ครอบบ่อยากเฮ็ดหยังก็ครอบน้ำหนักมันบ่ได้หั้นแล้ว
อืม
เฮาก็อยากอัน ถนอมทนุถนอมให้เฮาเองแม่นบ่คันเฮาไปเฮ็ดเวียกผัด
ให้ก็เมื่อยอะ
แฮงก็เมื่อยบัดนี้เฮาแฮงก็สิอันนั้นแต่ว่าน้ำหนักเฮาได้สิได้จักเทื่อ กินแล้วกินผัดมาเฮ็ดมันเบิดกินผัดมาเฮ็ดมันเบิดลำพังอัน ธาตุอาหารในร่างกายให้โตก็บ่มี เอ้ยยิ้มเราบอกว่า มันมันมันบ่มีสารอาหารสะสมแล้วว่ามันมีแต่ตัวเฮากินเข้าไปใหม่ สารอาหารในร่างกายเฮามันเบิดตั้งแต่เฮากินบ่ได้พู้น
อืม
มันมีตั้งแต่เฮากินเข้าไปสมมุติเฮากินเข้าไปเฮาไปเฮ็ดเวียกเบิดมันก็เบิดเฮาก็ต้องกินเข้าไปใหม่อีกบัดนี้ มันละบ่มีสะสม มันละบ่มีแฮง
ก็บ่มีแห้ง
อืม
แดดก็พัก
นี่ยังคายได้มันยังมีสะสมไว้อีกมันมันมันเริ่มมีเริ่มมีขึ้นเรื่อยๆเลย
แดดก็พักผ่อน
เห็นบ่คือช่วงกูลูกเรื่อยนี่เห็นบ่ กูมีแฮงมันบ่กูไปมาแล้วกูเมื่อยสิตายเขาเพื่อสิพื้นอีกนะ
เดี๋ยวก็พักผ่อน
เฮ็ดได้เฮ็ดได้อยู่หัก ขึ้นง้อสิไปเอาเงินไปซื้อของมาบำรุงร่างกายให้มันฟื้นฟูอีก ให้มันนั่นคันมีแห้งได้ก็ พักให้มันมีแห้งไปเรื่อยๆ เฮ็ดสำเฮ็ดได้และเวียกขอๆแขกๆในเฮือนน่ะ
นี่แดดบาทเดียวแล้วนี่
แบบนี้
ว่านนี่คอยจนสิบรอด กินหมักแตงลงมาสองหมากตำกระปั่น
ผู้บ่ฮู้ก็สิคิดว่าโอ๊ยเป็นหยังคืออั่นบ่เฮ็ด
กินแล้วว่าไทยหน้าบ่ได้ดำบ่ได้บาดนี้
แม่นแล้ววะ โหเฮ้ยกูลืมทวงอู้มัดก้าเฮ้ย
อุ้มแต่ได้อุ้มใด
เออปีนี้อู้มัดก้า
อุ้มใด
<laughs> ปีนี้อู้มัดก้าโอ้ยพี่น้องเอ้ย อู้มัดก้าเด้อปีนี้ปีหน้าเมียพาเฮ็ดเฮ้ย ได้ลูกน้อยบ่เกี่ยวดอกคะแนน สุขภาพร่างกายข่อยพร้อมแล้วข่อยลุยโลด สำลูกน้อยบ่เป็นบ่ให้เป็นอุปสรรคดอก แห่งสิยากบ่ล่ะ
ว่า
<laughs>
หายหมูเอาบ่ มันนอนแล้วหายหมูเอาบ่
เออมานอนละอีหมูวิท
ตกอู่นั่นแหละ
<laughs>
ติงก็บ่ได้บ่ลูกลูกลูกอีแล้วลูกบ่ ติงเนี่ยก็บ่ได้
ผู้ดียากได้ปีหน้า
เออปีหน้าพอดียากคันปีต่อไปน่ะพอดี
บ่ได้ซ้ำอีหมด
บ่ซ้ำได้เฮ้ยซ้ำแหละเนาะ
ซ้ำปีหนึ่ง
บ่ซ้ำ
เนาะ อืมบ่ทำ
ออกเดือนสิบสองสมมุติว่าเดือนสิบสอง
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็สามสี่เดือน ห้าก็สามสี่เดือนหนึ่ง โอ้ยสามสี่เดือนก็พอดีนอนในอู่เฮ้ย
ใครติ พอดีย่อพอดีอุ้มนะ
เออพอดีอุ้มพอดีย่อยพอดีโจม น้ำนมกับพ่อมาหาวพ่อมาซ้ำนั่นเนาะคันกินนมแม่นะกะ
พอดีขาดน้ำบ่ได้
อืม
อีหมดยังว่ามันปีหนึ่ง
คิดเบิ่งว่า ปกติคนถือผ้านี่อาการคนถือผ้าเนาะนมสิเบ้งแม่นบ่ครับ เนาะนมสิเบ้งมึงฮู้บ่กูหาก็มีนมเฮิงบ่ได้หาก็มีนมบังสี่เดือนนี่นมกูหาก็เบ้งขึ้นมาหาก็มีอัน
โอ้โทโอ้โทอยู่
เดือนสองเดือนนั่น
เออ
เข่งบ่ได้
โอ้ยคืออีหมู
ว่าแต่ฮะก็ฮู้ว่าถือ
เออคืออีหมูนะก็หัวถือผ้าน่ะนมน่ะสิแตกแล้ว ไอ้น่ะฮือ ตอนเมื่อยๆน่ะแหงกระเต็ก บ่หาก็ได้ จนคิดตกใจว่ากูสิมีนมให้ลูกกูกินบ่นมคืออัน เหี่ยวพนมไม่ห่างแท้ว่า <laughs> นมหาก็มาเบ่งขึ้นนี่ไดวัง วังบำรุงแน่นี่ วังมีแห้งขึ้นมานี่ มีแห้งขึ้นมาก็เหิงเติบ
แล้วแน่ละบัดนี้
โอ้ยมึนแข้งละขึ้นก็พี่น้อง
น้ำลายแล้วแน่ละบัดนี้
ลงมาให้กำลังใจผัวสำนี่แหละ
ดำต่อไป
คันผัวบ่ลงมาดามก็คือสิบ่ลงมาถ่ายคลิปเขาติ ก็อยากลงอยู่
ถ้ามันมาคอยดำนี่จะสุดเลยกัน
เออพออีหมูหอดพี่พอแห้งแหละ
แม่กำลังมาในเมื่อยแห้งบ่ไหว
เมื่อยแล้วก็พัก
เติมพลังก่อน จักโมงอะเฮ้ย
แล้วท้องให้หนูสบายน้ำบ่ถาม
สิบโมงครึ่งอะได้
ด้านนี้เขาได้ขึ้น
ขึ้นบ่เฮ้ย
อืม
แล้วนี่พอดีขึ้นได้เฮ้ยดีใจบ่เฮ้ย สิไปซื้อแพบก่อนเด้อไปซื้อแพบมาซักเครื่องให้ก่อน
ขึ้นเลยนะ เอาอีกให้หนึ่งนั่นผู้ดี น้ำบ่ทันมื้อแรง
<laughs> เอาอีกให้หนึ่งบ่สูงบ่
ดำให้นี่แล้ว มื้ออื่นนะโลกาเบิดมื้อมื้อฮื้อก็สิบ่ขึ้นฮอดตอพุ่นบอก
มันขึ้นก็มี
อืม
อืม
เออมันชิ้นจากโลกา
แห่งก็อยากซอยแหละพี่น้องเอ้ยน้องตัวเองแห่งก็อยากซอยให้มันแล้ว เขาบ่แล้วจักเถื่อ นี่ก็ยังอีพ่อให้ไปสวนมันได้หลับ อีพ่อให้ไปเสียหญ้ากูว่าบ่ต้องไปเสียหญ้าดอกลงไปดำนาซอยน้องนะกูว่า
เอากูบอกคนมาถามเนี่ย อาจารย์ก็ไปเฮ็ดกับสวนมันเลยโอ้ยมันกูพวงงามมันกูพวงงาม
อืมจมอยู่ยังอ่ะ
โอ้ตาย
ไปเด้อเพื่อนเด้อ
มันกูพวงงามมันกูพวงงามเราอ่ะ
ว่าลายใส่ยาวพี่น้อง
โอ้ยเรา
ก็บ่จะเก็บขึ้นมาว่าเพราะเป็นประเด็นดอกมันหนักมันใสคือว่า
ถ้าไปก็เท่เลยถ้าไปอยู่